ครับผมมาดูขั้นตอน ที่ปรับแต่งรูปทรงพานพานท้ายไม้นะครับผม ก็ อุปกรณ์ก็แบบธรรมดาเลยนะครับผมก็จะเป็นเครื่องเจียครับเนาะ เครื่องเจียที่ใช้กันทั่วไปเลยนะครับ ส่วนพวกใบเจียผมก็จะใช้ สองแบบด้วยกันนะครับ จะเป็นกระดาษทรายที่ เป็นชั้นๆแบบนี้นะครับเป็นกระดาษทรายแบบมุมโค้งได้เนาะทำมุมโค้งได้นะครับ อันนี้ก็จะ เปิดขั้นตอนแรกก่อนเปิดเปิดเปิดตามมุมต่างๆที่เป็นเส้นโค้งนะครับผมเนาะ ขั้นตอนที่สองก็จะเป็นกระดาษทรายตีนตุ๊กแกนะครับจะเป็นแนวเส้นตรงแบบนี้เป็นเรียบๆแบบนี้เลยนะครับผม เอาไปเก็บตรงมุมที่เป็นเส้นตรงนะครับผม ก็เป็นอันเสร็จขั้นตอนแล้วก็ ใช้กระดาษทรายทรงกระบอกจะเป็นเครื่องเจียคอตรงนะครับ ก็เก็บในพวกรูต่างๆนะครับ ที่เป็นมุมโค้งเล็กๆครับเนาะ แต่ก่อนผมก็จะใช้เป็น แบบ ใบใบเจียนะครับเป็นทองเหลืองแบบนี้นะครับเนาะเป็นโลหะครับผม ก็ตัวนี้ก็ฝุ่นไม่เยอะนะครับผมนะครับ ข้อเสียก็คือมันจะสะบัดสะบัดแรงเลยนะครับผมเวลาที่โดนไม้แข็งๆโดนตรงมุมส่วนโค้งอะไรแบบนี้ครับจะสะบัดไหลใส่เราได้เนาะ ส่วน กระดาษทรายนี้นะครับผมมันจะได้งานไวกว่านะครับผมแต่ข้อเสียก็คือฝุ่นเยอะนะครับเนาะ ก็ไม่ดีต่อปอดเหมือนกันนะครับแต่ผมก็เลือกตัวนี้ดีกว่า คือขั้นตอนเดียวคือจบเลยคือไม่ต้องมาเก็บละเอียดทีหลังนะครับก็ขัดไปมันก็เรียบเลยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ขัดไปก็จะเป็นรอยหยาบๆหน่อย สุดท้ายแล้วก็ต้องใช้ตัวนี้อยู่ดีนะครับผมก็เลย ตัวนี้ไม่ได้ใช้แล้วนะครับผมอันตรายเนาะ นะครับก็มีแค่นี้ครับอุปกรณ์การแต่งเนาะ ตัวนี้ก็รับจบตอนตอนท้ายครับตัวนี้เก็บรายละเอียดต่างๆนะครับ ก็เป็นอัดเสร็จขั้นตอนก็ไปขัดละเอียดทำสีต่อไปนะครับ ก็มีแค่นี้ครับอุปกรณ์เนาะ ไม่มีอะไรมากครับ อุปกรณ์พื้นๆเลย ครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับเนาะ ท่านใดดูคลิปมันจบขอบคุณมากครับสวัสดีครับ